ชีวิตเกิดได้อย่างไร ถ้าไม่มีโลก วิทยาศาสตร์ไขปริศนา เคยไหมครับที่คุณมองออกไปบนท้องฟ้าในคืนที่ดาวเต็มฟ้า แล้วเกิดคำถามผุดขึ้นมาในใจว่า เรามาจากไหน มีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่อื่นอีกไหม คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความสงสัยใคร่รู้ของมนุษย์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นคำถามพื้นฐานที่ขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์มานานหลายศตวรรษ โดยเฉพาะคำถามที่ว่า ชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร และเมื่อเราพูดถึงการเกิดขึ้นของชีวิต เรามักจะนึกถึงโลกใบนี้ ดาวเคราะห์สีน้ำเงินที่เราอาศัยอยู่ แต่ถ้าลองจินตนาการดูว่า เกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีโลก หรือแม้แต่ดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ หรือไม่ วิทยาศาสตร์ได้พยายามไขปริศนาอันยิ่งใหญ่นี้มาอย่างยาวนาน และคำตอบที่ได้นั้นน่าทึ่งเกินกว่าที่เราจะคาดคิด ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ชีวิตในทางวิทยาศาสตร์นั้นคืออะไรกันแน่ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่จะนิยามชีวิตเป็นกระบวนการทางชีวเคมีที่มีลักษณะเฉพาะหลายอย่างรวมกัน เช่น การเจริญเติบโต การสืบพันธุ์ การตอบสนองต่อสิ่งเร้า การปรับตัว และการดำรงชีวิตโดยใช้พลังงาน การดำรงอยู่ของชีวิตบนโลกนั้น สัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับองค์ประกอบพื้นฐานทางเคมีที่เรียกว่าธาตุ ธาตุที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลกส่วนใหญ่คือ คาร์บอน C ไฮโดรเจน H ออกซิเจน O ไนโตรเจน N ฟอสฟอรัส P และซัลเฟอร์ S หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า CHNOPS ธาตุเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีต้นกำเนิดที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งก็คือการระเบิดของดาวฤกษ์หรือซูเปอร์โนวา เมื่อดาวฤกษ์ขนาดใหญ่สิ้นอายุขัย มันจะระเบิดออก ปลดปล่อยอะตอมของธาตุต่างๆ ที่สังเคราะห์ขึ้นภายในแกนกลางออกมาสู่อวกาศ ธาตุเหล่านี้จะกระจายออกไป รวมตัวกันใหม่เป็นดาวฤกษ์และระบบดาวเคราะห์รุ่นต่อไป นั่นหมายความว่าอะตอมที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเราในวันนี้ อาจเคยเป็นส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างไกลออกไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน หลักการพื้นฐานที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นของสิ่งมีชีวิตบนโลก รวมถึงความเป็นไปได้ของการเกิดชีวิตนอกโลกคือ ชีวจร abiogenesis ซึ่งเป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นจากสสารที่ไม่มีชีวิต โดยผ่านชุดของปฏิกิริยาทางเคมีที่ซับซ้อน เป็นเวลานานที่มนุษย์เชื่อในทฤษฎี การเกิดเอง spontaneous generation ที่ว่าสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้เองจากสสารที่เน่าเปื่อย เช่น หนอนเกิดจากเนื้อที่เน่า หรือหนูเกิดจากเศษผ้า แต่การทดลองที่สำคัญของฟรานเชสโก เรดดีในศตวรรษที่ 17 ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าหนอนไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มาจากไข่ของแมลงวันที่มาวางไข่บนเนื้อที่เน่า เมื่อเขาปิดภาชนะที่ใส่เนื้อด้วยตาข่าย หนอนก็ไม่ปรากฏขึ้น นี่เป็นการจุดประกายให้เห็นว่าการเกิดชีวิตนั้นอาจไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่จะเกิดขึ้นเองแบบสุ่มๆ ต่อมาการศึกษาทางเคมีได้เผยให้เห็นว่าสารอินทรีย์พื้นฐานที่เป็นองค์ประกอบของชีวิต เช่น กรดอะมิโน amino acids ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีน สามารถเกิดขึ้นได้เองจากสารอนินทรีย์ภายใต้สภาวะที่จำลองสภาพโลกยุคแรกเริ่ม ทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดคือ การทดลองของ Miller-Urey Miller-Urey Experiment ที่จัดทำขึ้นในปีคศ 1952 โดยสแตนลีย์ มิลเลอร์ และแฮโรลด์ ยูเร พวกเขาจำลองสภาพบรรยากาศของโลกยุคแรก ซึ่งเชื่อว่าประกอบด้วยแก๊สมีเทน CH4 แอมโมเนีย NH3 ไฮโดรเจน H2 และไอน้ำ H2O โดยให้ฝ่ากระแสผ่านส่วนผสมของแก๊สเหล่านี้ ซึ่งเปรียบเสมือนฟ้าผ่า หรือแสงอุลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ผลลัพธ์ที่ได้คือการเกิดสารอินทรีย์หลายชนิด รวมถึงกรดอะมิโน 5 ชนิด ซึ่งเป็นหน่วยย่อยที่สำคัญของโปรตีนในสิ่งมีชีวิต การทดลองนี้ยืนยันแนวคิดที่ว่าสารตั้งต้นของชีวิตสามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติจากสสารที่ไม่มีชีวิต หากไม่มีโลกแล้วชีวิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบหนึ่งอยู่ที่องค์ประกอบของสารอินทรีย์ที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนโลกเท่านั้น การค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ exoplanets จำนวนมหาศาลทำให้เราทราบว่าระบบดาวเคราะห์นั้นเป็นปรากฏการณ์ที่แพร่หลายมากในเอกภพ ดาวเคราะห์เหล่านี้มีหลายขนาดและองค์ประกอบ บางดวงมีขนาดใกล้เคียงโลก บางดวงอยู่ในเขตเอื้อต่อการอายุอาศัย habitable zone หรือโซน Goldilocks Goldilocks zone ซึ่งเป็นระยะห่างจากดาวฤกษ์ที่น้ำในสถานะของเหลว สามารถคงอยู่บนพื้นผิวของดาวเคราะห์ได้ สภาวะดังกล่าวนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งยวดต่อการเกิดชีวิตตามที่เราเข้าใจ องค์ประกอบทางเคมีที่จำเป็นต่อชีวิตก็ไม่ได้หายาก ยิ่งไปกว่านั้นโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนกว่านั้น เช่นกรดอะมิโน ได้ถูกตรวจพบในอวกาศแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้พบกรดอะมิโนในอุกกาบาตบางชนิดที่ตกลงมายังโลก
และยังตรวจพบโมเลกุลอินทรีย์ในเมฆก๊าซและฝุ่นระหว่างดวงดาว Interstellar Clouds อีกด้วย สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าส่วนประกอบพื้นฐานของชีวิตอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนโลก แต่อาจกระจายตัวอยู่ทั่วไปในอวกาศ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจคือ Panspermia ซึ่งเสนอว่าชีวิตอาจไม่ได้เริ่มต้นบนโลก แต่เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิต เช่นจุลินทรีย์ หรือสารตั้งต้นของชีวิต ได้เดินทางมายังโลกจากที่อื่นในอวกาศ อาจมากับอุกกาบาต ดาวหาง หรือฝุ่นอวกาศ การเดินทางข้ามอวกาศที่ยาวนานนี้อาจเป็นไปได้ หากสิ่งมีชีวิตหรือสารตั้งต้นของมันสามารถทนทานต่อสภาวะอันโหดร้ายของอวกาศ เช่นรังสีและอุณหภูมิสุดขั้วได้ การค้นพบสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมสุดขั้วบนโลก Extremophiles เช่นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึก หรือที่ทนต่อกัมมันตภาพรังสีสูง ได้สนับสนุนความเป็นไปได้นี้ การศึกษาดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี เช่นยูโรปา และดวงจันทร์ของดาวเสาร์ เช่นเอนเซลาดัส ก็เป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้ ดวงจันทร์ทั้งสองดวงนี้เชื่อว่ามีมหาสมุทรซ่อนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งที่ปกคลุมอยู่ด้านนอก สภาพแวดล้อมใต้ผิวน้ำแข็งที่มืดมิดและเย็นจัด อาจมีปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลที่ปล่อยความร้อนและสารเคมีออกมาทำให้เกิดแหล่งน้ำร้อนใต้ทะเล Hydrothermal Vents คล้ายกับที่พบในมหาสมุทรบนโลก ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตสำหรับสิ่งมีชีวิตบางชนิดในอดีต การมีน้ำในสถานะของเหลว พลังงาน และสารเคมี เป็นปัจจัยสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์มองหา เมื่อพิจารณาความเป็นไปได้ของการเกิดชีวิตนอกโลก ดังนั้นแม้จะไม่มีโลก วิทยาศาสตร์ก็ยังคงมองหาเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเกิดชีวิตได้ เงื่อนไขเหล่านี้ประกอบด้วย 1. สารตั้งต้นทางเคมี ต้องมีธาตุพื้นฐานที่จำเป็น เช่น CHNOPS และโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนขึ้น 2. แหล่งพลังงาน พลังงานจากดาวฤกษ์ ปฏิกิริยาเคมี ปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล หรือปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาอื่น ๆ 3. ตัวกลางในการเกิดปฏิกิริยา น้ำในสถานะของเหลวเป็นตัวกลางที่ดีที่สุด เนื่องจากสามารถละลายสารต่างๆ และเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้ แต่ก็อาจมีตัวกลางอื่น ๆ ที่เป็นไปได้ เช่นมีเทนเหลวบนดาวที่อุณหภูมิต่ำมาก 4. เวลา กระบวนการเกิดชีวิตนั้นอาจต้องใช้เวลาหลายล้านปี การทดลองในห้องปฏิบัติการยังคงเดินหน้าต่อไป เพื่อจำลองสภาพการต่าง ๆ ที่อาจเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์อื่น ๆ นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาการเกิดกรดนิวคลีอิก nucleic acids เช่น RNA และ DNA ซึ่งเป็นตัวเก็บข้อมูลทางพันธุกรรม และเยื่อหุ้มเซลล์ cell membranes ที่เป็นเกราะป้องกันเซลล์ การทดลองเหล่านี้พยายามตอบคำถามว่าโมเลกุลเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร และรวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนและทำงานได้ เช่นเซลล์ได้อย่างไร การประยุกต์ใช้ความเข้าใจในเรื่องการเกิดชีวิตนั้นมีหลายมิติ ไม่เพียงแต่การแสวงหาชีวิตนอกโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการพัฒนาด้านการแพทย์และชีววิทยาบนโลกด้วย การเข้าใจกลไกการเกิดโรค การพัฒนาวัคซีนและยาใหม่ๆ ล้วนอาศัยความรู้เกี่ยวกับชีววิทยาพื้นฐาน การจำลองกระบวนการทางชีววิทยาในหลอดทดลอง ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาโรคที่ซับซ้อน และหาวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของชีวิต ยังช่วยให้เราเข้าใจความหลากหลายทางชีวภาพบนโลก และความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อนาคตของการศึกษาการเกิดชีวิตนั้นน่าตื่นเต้นอย่างยิ่ง การสำรวจอวกาศด้วยกล้องโทรทรรศน์รุ่นใหม่ๆ เช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ James Webb Space Telescope ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เพื่อหาร่องรอยของสัญญาณชีวภาพ Biosignatures ซึ่งเป็นโมเลกุลหรือปรากฏการณ์ที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตในอดีตหรือปัจจุบัน ภารกิจสำรวจดาวอังคาร การสำรวจดวงจันทร์ที่มีมหาสมุทรใต้พื้นผิว รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีการวิเคราะห์ตัวอย่างในอวกาศ จะช่วยให้เราเข้าใกล้คำตอบของคำถามที่ว่าเราโดดเดี่ยวในจักรวาลหรือไม่ มากขึ้นเรื่อยๆ หากไม่มีโลก วิทยาศาสตร์ยังคงมีเครื่องมือและแนวคิดในการแสวงหาคำตอบของการเกิดชีวิต นักวิทยาศาสตร์จะยังคงสำรวจสมมติฐานที่ว่าชีวิตเป็นปรากฏการณ์สากลที่สามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ที่มีเงื่อนไขที่เหมาะสม แม้ว่าโลกในฐานะบ้านของเราอาจเป็นเพียงจุดเล็ก ๆ ที่บังเอิญมีเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบ แต่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ การศึกษาการเกิดชีวิตในบริบทที่กว้างขึ้นนี้ทำให้เราไม่เพียงแต่เข้าใจจุดกำเนิดของตัวเอง แต่ยังเปิดมุมมองใหม่ต่อตำแหน่งของเราในเอกภาพอันไพศาล การเดินทางทางวิทยาศาสตร์นี้ยังคงดำเนินต่อไป
และคำตอบที่รออยู่เบื้องหน้าอาจพลิกความเข้าใจของเราเกี่ยวกับชีวิตไปตลอดกาล